นี่ว่าตามมือทั้งพ่อ ใช่ไหม ต้องกินโก้แหละ
น้ำมะขามไม่มีใส่น้ำเปล่าไป6ช้อนเลยนะครับ น้ำปลา ไป2ช้อน น้ำปลาร้า2ช้อน มะเขือหมด พริกแดงไม่มีนะครับวันนี้ มะเขือก็หมด มะนาวบีบ อย่าเพิ่งใส่เปลือกมะนาวนะครับ ใส่ตอนหลังนะครับ ใส่เมล็ดกระถินลงไปเลยนะครับนี่ เทใส่ให้หมดเลยครับ ตำเมล็ดกระถินหรือเปล่าวันนี้ น้ำผงชูรส ใส่ไปเลยครับใส่หลายแซ่บหลายนะครับ น้ำตาลนะครับ ช้อนประมาณ2ช้อนนะครับน้ำตาล คนอย่างนี้ก่อนนะครับ ชิมดูก่อนนะครับ อย่างนี้ก็ประมาณใช้ได้นะครับสูตรนี้นะครับ สูตรตายตัวนะครับ ถึงไม่มีน้ำมะขามนะครับ หลังจากที่เราได้สูตรตายตัวแล้วนะครับเราก็ใส่มะละกอนะครับ นี่ ผมจะตำครั้งหนึ่งนะครับผมจะกินได้หลายวันนะครับผมจะไม่ตำแล้วกินวันสองวันนะครับ นี่ครับ ตำครั้งหนึ่งกินหลายวันครับ เราอย่าตำเผ็ดมากเผ็ดมันกินยากนะครับ ถ้าเราใส่มะละกอไปเยอะเพิ่มน้ำปลาร้าเข้าไปอีกช้อนนะครับ เอาน้ำเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ น้ำเปล่านะครับ นี่ครับถ้าใครไม่มีน้ำมะขามก็ใช้น้ำเปล่า เวลาตำพยายามตำข้างๆนะครับเพราะว่าอันนี้ครกมันเล็กนะครับ ตำพยายามให้โดนเส้นมะละกอน้อยที่สุดนะครับ ถ้าเราไปตำโดนเส้นมะละกอเยอะมันจะเละนะครับ ถ้าบางคนตำจนเส้นมะละกอเละนะครับมันไม่อร่อยนะครับ ต้องให้เส้นมะละกอเขาเหลือ กรอบนะครับเราก็พลิกเอานะครับพลิกตำแล้วตำข้างๆครกนี้นะครับพอตำแล้วมะละกอมันขึ้นมาแล้วเราก็พลิกมันลงมานะครับ พลิกมานะครับ ดูสีจะ เหมือนไม่ค่อยเผ็ดนะครับเพราะมีแต่พริกสีเขียวนะครับ อันนี้ถ้าไปซื้อที่ร้านน่าจะประมาณ2ครกนะครับ2ครกกว่าๆนะครับ เปรี้ยวไม่ถึง แล้วก็ใส่ นะครับเปลือกลงไปเลยการนี้เพิ่มความหอมของเปลือก มะนาว โอเค อย่าแซ่บมากเดี๋ยวจะกินอิ่มไม่เป็น แล้วพอเราตำเสร็จแล้วเราก็ เอาใส่ตู้เย็นไว้นะครับเพราะว่าถ้าเรากินไม่หมดเราก็ใส่ตู้เย็นไว้ เพราะว่า ตัวนี้มันจะมีที่ปิดฝาด้วยนะครับมันจะกินได้หลายวันนะครับ โอเคเป็นอันว่านะครับส้มตำเสร็จเรียบร้อยนะครับประมาณนี้นะครับ ก็เอาไปกินก่อนถ้าไม่หมดก็ใส่ตู้เย็นไว้นะครับโอเคนะครับโอเค ส้มตำพริกเขียว